ลมหายใจ หัวใจ ไป จับ ตาเธอ ไม่ วันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้กลมๆ circle สีแดงลูก
อันนี้อะไรคะ
กลมๆสีเหลืองค่ะ
อันนี้อ่ะ
กลมๆสีชมพูค่ะ
ก็ยายตัง
จ้า
พบกันในวันนี้
พบเจอ
กับเธอ หัวใจ ทำไม จะ
เป็นสิวเหรอลูก เห็นยังว่าหนูเป็นสิว อย่าไปแกะลูกเดี๋ยวเป็นแผล
วันนี้ เจอกับเบ
จบยัง
ฉันรอเจอ
ไหน จบแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ยังไม่ไป
ยังไม่ไปเหรอ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บ